Rising up to the sky. I own the night, night, night. Own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็เอารถมารีวิวเหมือนเดิมครับผม เป็นรถ medium tank จากอเมริกานะฮะต่อเนื่องกันจาก อี แปด คราวที่แล้วที่ผมเคยเอามาลงไว้นะครับ วันนี้ก็เป็น tier เจ็ด ก็คือ T ยี่สิบ นั่นเองนะครับ มาดูสเปคกันคร่าวๆนะฮะคันนี้ คันนี้มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่า เกราะ ที่ตัวถังนะฮะด้านหน้า หกสิบสาม ด้านข้าง ห้าสิบ ด้านหลัง สามสิบแปด นะครับ เกราะป้อมปืนนะด้านหน้า แปดสิบแปด ด้านข้างและด้านหลัง หกสิบสาม อ่า ในส่วนของเกราะนี่ถือว่าบางนะครับ บางมาก ยิงยังไงก็เข้านะฮะ ก็จะมีบางบางลูกนะที่ผมเคยเล่นแล้วแบบมันฉลับก็มีนะ แต่ว่ามันน้อยน้อยมากนะครับ ในส่วนของปืนครับ ตัวนี้เป็นปืนท็อปนะที่ผมใส่ไว้นะ เป็นปืน เก้าสิบ มิลลิเมตร มีการเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเป็นลูกทองนี่จะสูงหน่อยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ damage เฉลี่ยต่อนัดนี่อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ การเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะฮะ แล้วก็เวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดสาม ปืนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือไม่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 ได้เด่นอะไรไปมากนะ คือกลางๆ ออกออกไปทางกลางๆนะครับ แต่ว่าการเจาะเกราะของลูกปกติ เอ พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยออกจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ความเร็วสูงสุดของคันนี้นะ เร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง ยี่สิบ นะครับ ก็ เร็วใช้ได้ ไม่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 ใช่ว่าใช้ได้สิ ถือว่าดี ถือว่าดีเลยนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ระยะการมองคันนี้ค่อนข้างดีนะระยะการมองคันนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะ ให้มาเป็นค่ามาตรฐานที่ สามร้อยเก้าสิบ เลย อุปกรณ์ที่ผมใส่นะ ก็จะมีพัดลมนะครับ พัดลมแล้วก็จะมี ตัวปรับความเสถียรแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีโหลดเร็วนะฮะ แล้วก็ ลูกกระสุนที่ผมพกไปก็ เป็นลูกทองนะฮะ เป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะครับ ยี่สิบ นัดนะฮะ แล้วก็ลูก เอช อี อีก ห้า นัด นอกนั้นก็จะเป็นลูก เอ พี ยี่สิบสาม นัดนะครับ ลูก เอ พี นี่อยู่ที่ลูกละ สองร้อยห้าสิบห้า ส่วนลูกทองนี้อยู่ที่ลูกละ สี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ยุทธปัจจัยก็เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ในส่วนของ skill ของพลรถนะอันดับแรกที่ผมอัพไว้เนี่ยคือเป็นพี่น้องร่วมรบนะครับก็คือพูดง่ายว่าผมย้ายมาจาก อี แปด นั่นเองก็จะมีพี่น้องร่วมรบทุกคนเลยนะครับแล้วก็จะมีพลางพลางก็ใส่ทุกคนแต่ว่ายังไม่เต็มนะครับตอนนี้เป็นแถวที่สามอยู่ยังไม่เต็ม ผู้การก็จะมี Sixth Sense ครับผมแล้วก็จะมีพลปืนเนี่ยจะเป็นตาพิฆาตนะฮะ พลขับเป็นเบรกด้วยคลัชนะครับแล้วก็พลวิทยุเป็นความรอบรู้สถานการณ์ที่ช่วยเพิ่มระยะการมองนะครับแล้วก็พลบรรจุก็จะเป็นการเก็บอย่างปลอดภัยนะครับ มาดูการซ่อนตัวของผมนะตอนนี้นะที่รวมกับค่าเดิมรถแล้วก็มี skill พลางนะตอนนี้ การซ่อนตัวของมันอยู่ที่สามสิบนะครับถ้า ขณะวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก นะก็ถือว่าดีถือว่าดีเลย ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วยิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิ่งไปยิงไปก็อยู่ที่ ห้า ห้าจุดสามเจ็ด ก็โอเคนะโอเคอยู่ การตรวจจับของผมเนี่ยจากเดิมเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเป็นค่ามาตรฐานนะตอนนี้ก็มีทั้ง skill ของพล พลวิทยุนะครับแล้วก็มี skill พี่น้องร่วมรบนะครับแล้วก็มีพัดลมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสูงมากบวกกับค่าพรางตัวที่ซ่อนตัวค่อนข้างดีก็สามารถไป ไปส่องได้ไป spot ได้สบายๆนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวเองค่อนข้างบางนะแล้วก็ มีคันที่ใหญ่กว่า แอล ที นะครับเพราะฉะนั้นก็จะถ้าเขาเห็นเนี่ยเราจะโดนยิงได้ง่ายแล้วก็เกราะก็ค่อนข้างบางด้วยนะครับ อัตราการยิงของผมตอนนี้นะก็โหลดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาทีนะครับต่อนัดนะแล้วก็คันนี้มีมุมกดอยู่ที่ลบสิบองศาก็ ดีมากนะมุมกดดีมากเป็นเป็นเป็นธรรมดาของอเมริกานะครับก็มุมกดค่อนข้างดี เวลาเล็งตอนนี้ผมอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีก็ใช้ได้นะครับเวลาเล็งใช้ได้ค่าเบี่ยงเบนกระสุนตอนนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ก็ถือว่าแม่นนะครับแต่เวลาเล่นจริงๆก็อาจจะมี เป๋บ้างอะไรบ้างนะฮะ รวมๆแล้วคันนี้ก็เป็นรถถังที่ ออกแนวกลางๆนะ ออกแนวกลางๆคือโดยรวมโดยรวมเนี่ยดีดีดีแต่ว่า ถือว่าใช้ได้หลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าจะบางไปนิดหนึ่งนะฮะก็ ใครที่เล่น อี แปด มาเนี่ยคือ อี แปด เนี่ยจะโหลดกระสุนไวมากนะครับอยู่ประมาณ สองสาม วิเท่านั้นนะครับออกไป snap ออกไป snap ยิงเนี่ย ก็จะสนุกพอมาเล่นเป็นคันนี้ปุ๊บเป็น T ยี่สิบ ปุ๊บมันโหลดอยู่ที่เจ็ดวิ กว่าๆ เจ็ดแปด วินะฮะมันก็จะแบบอาจจะขัด ขัดใจบ้างช่วงแรกๆที่เล่น แต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยจะจะเริ่มจะเริ่มชินมือจะเริ่มคุ้นก็ต้องปรับตัวนะต้องปรับตัวบอกได้เลยว่า พอใครซื้อคันนี้มา ครั้งแรกเนี่ยจากเล่น อี แปด มามามาคันนี้เนี่ยจะมันรู้สึกมันขัดขัดมือต้องเล่นไปสักพักให้มันชินนะฮะตอนนี้ที่ผมบอกไปสเปคทั้งหมดเนี่ยคือผมอัพไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะปืนก็เป็นปืนท็อปแล้วนะ ทุกอย่าง มีอุปกรณ์ครบหมดแล้วก็เดี๋ยวไปดูผมเล่นสองเกมนะครับสองเกมเหมือนเดิมนะ เชิญชมเลยครับ ในเกมแรกครับก็มาอยู่ในแมปเหมืองนะฮะเป็นแมปที่ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับแล้วก็ มีจุดปะทะอยู่ตรงกลางนะครับ เกมนี้ก็มีจอนกันด้วยนะ มีข้างละหนึ่งคันนะครับ ของทีมผมนี่จะเป็น เอ็ม สิบสอง นะฮะของเขาก็จะเป็นลอเลียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบ นะครับ เกมนี้ผมบุกขึ้นยึดด้านบนเลยครับผมอาจจะต้องโดนยิงบ้างนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย น่าจะเจอ คันที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่กี่คันนะเพราะว่าเขามีรถเร็วแค่ไม่กี่คัน เนี่ยครับ ช <laughs> นชน โดนแล้วโดนแยกแพนเซอร์โฟร์โอ้โหไทยหกสี่ มีทีมผมก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ตั้งตั้งหลักได้แล้วนะตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วยิงไปก่อน หนึ่งนัดนะฮะแม่นๆ แยกแพนเซอร์นะฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบร้อย ไทยหกสิบสี่ครับโดน snap เข้าไปนะ snap ก็ใช้ได้นะค่อนข้างแม่นอยู่นะ อันนี้ เล่นสนุกดีเหมือนกันนะ พอพอเราแบบ ชินมือแล้วเนี่ยมันก็สนุกนะฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบร้อยครับ โดนตัวนะเล็งไปที่ตัวลืมไปว่าหัวเขาบางนะต้องยิงที่หัวนะ ตัวเขาหนาหน่อย ยึดด้านบนได้ก็ได้เปรียบแล้วนะถ้าในแมปนี้ถ้ายึดด้านบนได้นะครับ เอ ที สิบห้า ครับโอ้โหถือว่าแข็งนะ ทีมผมเดินบู๊เข้าไปเลยผมก็ คอยหลอยๆไปครับ หาจุดดีๆยิงหน่อย เค วี แปดห้า ไม่โดนนะนัดนี้ไม่โดน มี Stuller Emil นะ มองเห็นอยู่นะครับ โหลดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง Blinding Shot นะโดนแน่นอนนัดนี้โดนแน่นอน อีกนัดหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนเราก็คิวไปเรียบร้อยครับ โอ้นี้ครับ โอ้เป้าใหญ่ๆอย่างนี้เดินมานี่หันข้างอย่างนี้นะ รอยิงอย่างเดียวสบายๆฮะ นัดละสองร้อยกว่าๆได้อีกไหม ตอนนี้ก็ยิงไปแล้วนะ พันสาม พันสามร้อย เกมนี้ที่ผมเล่นนี่ผมโหลดอยู่แปดวิกว่าๆนะ เพราะว่า skill ของพลทหารพลพลรถเนี่ยยังไม่เต็มร้อยนะครับ ขึ้นมาส่องด้านบนนะว่าเห็นใครหรือเปล่า มีจอนอยู่ด้วยต้องระวังจอนนะ เค วี แปดห้า ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ได้ได้อีกคิวหนึ่งนะครับ เป็น blinding shot เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไปดู damage รวมดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ hit log ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็น blinding shot นี้ hit log มันจะไม่ขึ้น วี เค สี่ห้าศูนย์สาม อยู่หลังบ้านนะ รอเลี้ยนเจอแล้วนะจอน ยิงได้ไหม เห็นอยู่นิดๆนะครับ เห็นอยู่นิดๆอ๋อตายไปซะก่อนนะ <laughs> ยิงไม่ทัน Heavy Tank สองคันครับ มี Tiger ทู นะครับ แล้วก็ ไอ เอส ไอ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ยิงเข้าเครื่องนี่ไฟไหม้ด้วยนะ Tiger ทู นิ่ง ๆ เลยผม <laughs> เรียบร้อยครับ สาม kill ครับผม ตอนนี้ damage ที่เห็นอยู่นี่ ที่ hit log ขึ้นนี่ สองพัน แล้วนะ สองพัน เหลือ ที หกเก้า ครับข้างหน้า แล้วก็ วี เค สี่ห้าศูนย์สาม หลังบ้านนะ ตอนนี้ทีมผมก็เริ่มบุกเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะเอา damage กับเขาด้วยนะฮะ ลงไปเลยดีกว่า ลงไปทับเลยดีกว่า <laughs> จะลงไปทับนะมัน <laughs> ตีลังกาซะก่อนนะ ก็สนุกดีนะ ก็ชนะไปนะสำหรับเกมแรกนะครับ ก็ได้เงินมา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็เก็บคูณสามได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์มา สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เป็นค่าประสบการณ์คูณสามนะครับ ในส่วนของ damage ผมยิงไป สองพันห้าร้อย กับสองนะครับ kill ไปสามคัน นี่คือค่าประสบการณ์ ที่ได้มานะครับ ได้มา หนึ่งพันสามสิบเก้า นะ ยังไม่ได้คูณอะไร ได้เหรียญมาด้วยนะครับ ยิงไป สิบห้า นัดนะ เข้าเป้า สิบสาม เจาะเกราะ สิบ แล้วก็ที่ได้มา สามหมื่นแปดพัน หักค่าซ่อมไป แปดพันสองร้อยเก้าสิบ นะ แล้วก็ค่ากระสุน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า อันนี้ไม่ได้ใช้ลูกทองนะ ก็ใช้ลูก เอ พี ปกตินี่แหละนะครับ แต่ว่า ยิงเข้าค่อนข้างเยอะเพราะว่ายิงด้านข้างบ้าง ยิงด้านหลังเข้าบ้างอะไร ก็ไม่ได้ใช้ลูกทองอะไรนะครับ เหลือเงินมาใช้ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ ถ้าเป็นบัญชีธรรมดาก็เหลือประมาณ หมื่นสามพัน ก็ใช้ได้นะ เป็น tier เจ็ดที่ นี่ผมตายด้วยนะ <laughs> ตายเองด้วยนะ เป็น tier เจ็ดที่เล่นแล้วก็ยังพอเห็นกำไรนะครับ พอเห็นกำไรอยู่บ้าง ก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเห็นอยู่บ้างนะ ก็เห็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เป็นหมื่นนะ โอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันครับผม มาในเกมที่สองครับ ก็มาเป็น top tier กันบ้างนะครับ มาเป็น top tier กันบ้าง ใน map นี้ก็มีจอนกันด้วยนะ ข้างละตั้งสาม สามคันเนี่ย เปิดเกมมาผมก็ ออกซ้ายดีกว่านะ ออกซ้ายดีกว่า ไปทางตะวันออกนะครับ ดูจากระยะการมองของผมนะใน minimap นะครับ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีมากเลย ตอนนี้ฝั่งนี้นะผมวิ่งมาคนเดียวนะ ด้านหลังมีแค่วูฟเวอรีนนะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตามมานะครับ ผมก็ วิ่งมา spot นิดนึงนะครับ วิ่งมา spot นิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะวิ่งกลับแล้วล่ะ ตอนนี้เห็นด้านหน้าอยู่สามคันนะ สามคัน คันนี้นี่โดนจอลงเต็มๆทีนึงก็ มีสิทธิ์เดี้ยงได้เลยนะครับ เพราะว่า เอช พี ก็ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็ ตัวเราค่อนข้างบางด้วยนะครับ ก็ระวังจอดีๆหน่อย ตัวก็ไม่ได้เล็กอะไร เป็นเป้าที่ ใหญ่ใหญ่หน่อยนะ เป็นเป้าที่ใหญ่หน่อย ก็วิ่งกลับแล้วครับตอนนี้ วิ่งกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับ ด้านหน้ามีทั้ง Skoda T ยี่สิบสี่ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที ก็ยิงได้นะ ยิงได้หมดทุกคัน แต่ว่าเข้ามากันเยอะนะ แล้วเราก็ไม่มีใคร support นะ นี่ได้ยินเสียงจอนพยายามจะลงอยู่นะ หาที่หลบกันครับ ยันอยู่ตรงเนินนี้ดีกว่านะ เพราะว่า แถวแถวบริเวณฐานนี้ก็ยังมีคนให้ช่วย support อยู่นะ เห็นคอมเวลด้วยนะด้านหน้า โดนด้วยนะครับ วูบวูบวูบเราไปแล้วนะวูบสโกด้าที่ยี่สิบสี่นะโดนเข้าไปนะสองร้อยกว่านะครึ่งหลอดเลยทีเดียว มันโหลดนานขึ้นนะแต่มันก็จะทำให้ damage แรงขึ้นด้วย ตอนนี้ผมโหลดอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปดแปด นะฮะก็ยังไม่เต็มนะ skill ยังไม่เต็มแต่ว่าก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมโดนนำเยอะมากเลยนะครับอ้าวเห็น เอฟ วี สามศูนย์สี่นะเห็นนิดเดียวนะครับ ยิงโดนด้วยนะ ยิงโดนด้วยนะครับ แล้วทีมเราก็คิวไปนะครับ รีบ นัดนี้รีบนะไม่น่ารีบเลย โอ้โหโดนนำสี่ต่อสิบนะตอนนี้ แพ้แน่นอนนะเกมนี้ อันนี้ผมยันตรงนี้คนเดียวเลย คอมเวลครับ หนึ่งนัดไปก่อน หนึ่งนัดนี่ก็ลดไปเยอะนะคอมเวลนี่น่าจะประมาณสามทีนะถึงจะตายนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ทีนี่ตายยากจริงนะยิงไม่ค่อยจะโดนนะเพราะว่าคันมันเล็กแล้วก็เร็วด้วยนะครับ เอาด้านหน้าก่อนครับ ค่อยๆออกไปนะ ถือว่ามุมกดเราดีนะเราก็เล่นตรงเนินดีกว่านะครับโอ้ตรงหัว ขึ้นไปนิดนึงหัวนี่ก็ไม่ได้หนามากนะแต่ว่ามันหนาที่สุดของของรถคันนี้แล้ว Skoda T ยี่สิบสี่ ครับกำลังออกไปทางขวานะผมดักมายิงเลย เรียบร้อยครับ คอมเวลครับคอมเวล อีกสองทีน่าจะ น่าจะเรียบร้อยนะ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ทีครับนิ่งๆอย่างนี้โอ้โหนานๆจะนิ่งที จะเหลืออะไรนะ ฐานโดนยึดครับเชลชิลมายึดนะฮะ เอาตรงนี้ก่อน โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวนะเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกสี่สิบเจ็ด เหลือผมกับตอนนี้เหลือผมกับ T สามสิบสี่ นะ T ขีดสามสี่ นะ คอมเวลวิ่งเข้ามานะผมไปเก็บดีกว่านะครับ เรียบร้อยไปครับ เชอร์ชิลครับยึดฐานอยู่ครับโอ้โหมากันเพียบเลยมั้งเนี่ย เรียบร้อยอ้าวเชอร์ชิลยิงเข้ามาด้วยนะบล็อกได้เฉยเลยนะครับ reset ฐานไปนะตอนนี้ยิงไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะ เท่าที่เห็นนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ผมกำลังลังเลว่าจะไปเก็บจอนก่อนดีไหมนะครับ แต่ว่าเพื่อนก็อยู่ด้านหลังนะ ถ้าผมวิ่งไปเก็บจอนนี่เพื่อนเราอยู่คนเดียวแน่นะครับ เอาเห็น โอ ไอ นะฮะ โอ ไอ โอ ไอ ยิงด้านหน้าไม่เข้านะ ต้องใช้ลูกทองนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ลูกทองอยู่นะ ไม่งั้นยิงไม่เข้าจริงๆนะครับ โอนี้ก็มาครับ โอ้โห ของใหญ่ๆทั้งนั้น เอายังไงดีผม เหลืออยู่แค่สองคนนะ โอ้โหโดน killer เข้าไป โดน โดนเฉียดเฉียดไปนะ ไปแล้วเพื่อนไปแล้วนะ ทีขีดสามสี่ไปแล้วนะ ไปเล่นกับโอนี้น่าจะดีกว่านะ เก็บ Crusader ไปครับ ไปอ้อมอ้อมยิงด้านหลังด้านข้างเขายังดีกว่ามั้ง โอ้โห ยิงพลาดนัดนี้ยิงพลาดจริงๆ แล้วโดน เอช อี นะ โอ้โห แท็กขาดด้วย แล้วผมก็ใช้กล่องซ่อมไปแล้วด้วย อืม ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ไปไหนไม่ได้ครับก็ชนแท็กผมอยู่นะ ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆฮะ แล้วโอนี้ก็เข้ามา เรียบร้อยครับ เกมนี้แพ้ครับ ก็พ่ายแพ้ไปนะ ก็ยันไว้อยู่ได้ตั้งนานนะครับ ก็ได้เหรียญมานะ เป็น High Caliber นะครับ เป็นปืนลำกล้องใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ตังค์มา สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ ค่าประสบการณ์ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ไม่ได้คูณนะ ค่อนข้างเยอะ เยอะมากนะครับ ค่าประสบการณ์ มาดูในส่วนของ damage damage ผมยิงไป สามพัน กับ ห้า นะครับ kill ไป ห้า คันนะ แล้วก็ได้เหรียญมา สี่ เหรียญนะครับ ยิงไป ยี่สิบ นัดเข้าเข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบห้า นะครับ เพราะว่าผมใช้ลูกทองไปด้วยนะ เวลายิง โอ ไอ ต้องใช้ลูกทองนะ พวกนี้หน้าหนานะครับ แล้วเราเจาะอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ มันอาจจะมีกระเด้งนะ เอาชัวร์ๆก็ กดลูกทองดีที่สุดนะครับ ก็จาก สี่หมื่น นะฮะ แล้วก็มี ได้อาชีพ achievement มาด้วยนะครับ สี่พันแปดร้อย นะฮะ หักค่าซ่อมไป แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็หักค่ากระสุนไปค่อนข้างเยอะนะ สองหมื่นเก้าพัน นะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่ามีลูกทองด้วยอย่างที่เห็นนะครับ ก็เหลือมาใช้นิดหน่อยนะ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเป็นบัญชีธรรมดานี่ก็ติดลบ เจ็ดพัน นะครับ ก็เป็นรถที่เล่นสนุกนะ ผมผมชอบเล่นนะ คันนี้พอเล่นเข้ามือแล้วก็เล่นสนุกดีนะครับ ไปเล่นตามเนินอะไรเงี้ย เล่นดีนะฮะ แล้วก็ซ่อนตัวได้ดี ออกมาโผล่หัวมายิงเขาเนี่ยสนุกแล้วก็ระยะการมองดีมากนะครับ ดีมาก สี่ร้อยยี่สิบ ตอนนี้นะฮะ สี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งมันได้มันได้อีกมันได้อีกนะครับ เพราะว่ามันจะมี skill ของผู้การที่เป็น recon นะครับ ก็จะเพิ่มระยะการมองได้อีก ก็จริงๆแล้วรถคันนี้ไปเจอสูงสุดเนี่ย tier เก้า แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย เจอ tier แปดบ่อยนะ tier แปดก็บ่อย เจอ tier เจ็ดด้วยกันก็บ่อย tier เก้านี่นานๆเจอทีหนึ่งนะครับ ก็ก็ดีเหมือนกันนะฮะเป็นเล่นเป็นรถที่เล่นสนุกเหมือนกัน ใครที่มาจาก อี แปด นี้ต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ เล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ถ้าได้ Pershing ก็เดี๋ยวผมก็จะเอา Pershing มาลงให้ดูอีกนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้รีวิวนะครับก็ไม่ได้ดูเกราะกันนะ เพราะว่าเกราะไม่ต้องไปดูนะ มันบางอยู่แล้ว โดนยิงยังไงก็เข้านะ ที่มันโดนเชอร์ชิลยิงเมื่อกี้แล้วมันเด้งมันก็อาจจะฟลุกก็ได้นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่จะ donate นะก็เหมือนเดิมรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะมีหลายช่องทางให้ donate กันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ